พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง ตั้งอยู่ในแหล่งโบราณคดี ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี พิพิธภัณฑสถานนี้ เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดี และเป็นอนุสรณ์สถานที่จัดแสดงหลักฐานทางโบราณคดี ที่ได้จากการสำรวจและขุดค้น ทั้งจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง และจากแหล่งโบราณคดีอื่นๆ ที่อยู่ใกล้เคียง รวมถึงหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องมาหลายพันปี โดยมีอายุอยู่ระหว่าง สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ห้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีล่วงมาแล้ว การค้นพบแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ปรากฏจากหลักฐานว่า เดิมทีชุมชนบ้านเชียง มักพบเศษภาชนะดินเผา และเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆ จากการขุดดินภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงได้เก็บรวบรวม และมอบให้กับนายพรหมมีศรีสุนาครัว ซึ่งเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านเชียงในขณะนั้น โดยโบราณคดีบ้านเชียงนี้ ถูกเก็บรักษาและจัดแสดงไว้ภายในโรงเรียน แต่ยังไม่เป็นที่สนใจของคนทั่วไป จนกระทั่งนายสตีเฟนยัง นักศึกษาวิชาสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เดินทางมาศึกษาเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวบ้านเชียง และได้พบเศษภาชนะดินเผาสมัยโบราณ กระจายเกลื่อนตามผิวดินภายในหมู่บ้าน จึงได้เก็บตัวอย่าง ไปมอบให้กับศาสตราชินอยู่ดี ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่กองโบราณคดี กรมศิลปากร ภายหลังจากการตรวจสอบ ศาสตราจารย์ชินอยู่ดี ได้ลงความเห็นว่า เป็นเศษภาชนะดินเผา ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ยุคโลหะ กรมศิลปากร เริ่มสำรวจและขุดค้นทางโบราณคดี ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ บริเวณบ้านเชียง เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีความสำคัญที่สุดอีกแหล่งหนึ่ง ที่พบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก กรมศิลปากรได้ประกาศจัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้น เพื่อรวบรวมเก็บรักษา และจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุที่ค้นพบให้ประชาชนได้ศึกษาและเกิดความภาคภูมิใจในมรดกวัฒนธรรมของชาติ ปัจจุบันกรมศิลปากรยังคงดำเนินงานขุดค้น ศึกษาและวิเคราะห์ความเป็นมาของแหล่งโบราณคดี วัฒนธรรมบ้านเชียง และได้รับการประกาศสงวน ห้ามไม่ให้มีการลักลอบขุดค้น เพื่อสงวนพื้นที่ไว้สำหรับเป็นแหล่งศึกษา ค้นคว้าทางโบราณคดี วัฒนธรรมบ้านเชียง จนได้รับการขึ้นทะเบียนไว้เป็นมรดก